สวัสดีครับ ตื่นได้แล้ว ลูก
มันสิมา
ยอดแดง
สิมาแต่งอย่างโอ้
พี่หนู พี่หนูซื้อรองเท้ามาฝาก
ย ไหน
อุ๊ย
ไม่พี่ดูอันนี้ก่อนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาซื้อเกือบมาฝากสิเบิ่งซื้อสักวันเบิ่งด้วย
เอามาเบิ่งสุดข่อยยังไง
อะไรผ้าม่านเหรอ
เออซื้อฝาก
อะไรนี่
เอามันยังไงตัวนี้
มันคือน้องง่วง
เฮงหนักก็เก่าเฮงหนักก็เก่าเอา
ไม่ดีใส่วันนี้ใช่ไหมนี่
อืม
มัน มันขึ้น
มันคืออย่าง
ผ่ามาหลุย
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เออบอกแล้วเขาเสียแบรนด์มาเลยนี่
อุ้ย
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกหนูซื้อรองเท้ามา ให้พี่
อืมใส่ขึ้นคอนเสิร์ตบ่ค่ะ
ไปถึงเรื่องเสือ
ซื้อเกือบมาให้ใส่ขึ้นคอนเสิร์ตลองเบิ่งพ่อแม่นลองเบิ่งสักวันมันใส่ได้
เจ้า อย่าว่าอย่าว่า
มันใส่ได้อีหลี
ไม่มีต้องสองคู่สามคู่นน
อ้ายลองเบิ่งสักวัน
ใส่มึงเนี่ย
ใส่ลองเบิ่งสักวันอีหลีเราซื้อมาให้เจ้าไปขึ้นคอนเสิร์ตอีหลี
เอาไปให้ผู้ใดล่ะนี่
สีชมพูเอาวะเอาวะสีชมพูอะ
น้องแต่อยากหัวค่ะ
น่ารักเนาะ
ซื้อมาให้น้องหงเนี่ยนี่
โอ้ย
นะ
นี่ป้า
มันคือสิตื่นไงไว้
สิตื่นยังไงไม่ตื่นยังไง
น่ารักมากเลยอ่ะ
ตื่นยังไงมึงรู้แล้ว
ลองแล้วล่ะ
พี่ลองหน่อย
โอ้อันนี้คืออยู่นี่
ขัดศรัทธามากเลย
เอาโยกก็ไปรีดให้ซ้อนนี่นี่
สนใจแต่อันนี้แน่เลย
สนใจสุด
รีดให้ซ้อนนะเปิดหลังอีกนิดนี่
เปิดวงใด
เปิดใส่เดี๋ยวนี้ไม่มีหรอก
มันแหกตรงนี้ได้ใช่ไหม
แหกตรงนี้
ไปเห็นเขาเสีย
รูดซิปเถอะ
เงินเด้อเงินเสียเงินเขาเด้อตันเขาเด้อ
รูดไปทั่ว
หาเรื่องเด้อ
หลุดไปหลุดมาจีบแตก
เออ
มีเพชรด้วย
ติดแตกเขาเสียเงินเด้อสร้างขึ้นมาสวย
แบบคอนเสิร์ต
สร้างรถติดบ่สร้าง
เบิ่งของไม่หลายคนอยู่หลายบ่หลายกันบ่เนี่ย
อีก
ทางเขา
อายุกัน
เอาอ่ะอาร์ต
ชินแล้วล่ะแม่
อาร์ตเอาแดงดำไม่ไอ้นะ
นั่งทุ่มประมาณทุ่มครึ่ง
สีแดงดำ
แดงแดงนั่นมันเป็นลายนะมันจะเป็นแดงซ้ำๆแบบ
ได้
แดง
บ่ค่อยตรง
ครับ
ซ้ำ
เวลาปานใด
วันนี้เราจะใส่ชุดสีแดงแรงฤทธิ์ ถ้าสีไม่แดงเราไม่มีแรงเดิน
ๆหมูรุ่นสีมาแต่
มาตะเวนเว้นเด้อ
นี่ อันนี้ชุดผ้าม่านนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากผ้าม่าน เรามาดีไซน์ แล้วก็น้องงัว
โอ้
อ่า
เอ้า
เอ้า มันคือแบกหลายแค่
เออเออเออ
เอ้าเขาว่าแบบเปรี้ยว นี่ชุดเปรี้ยว
เปรี้ยวคือกลิ่นเหรอ
เฟซอาจารย์บาทเฟซอหย่างดีอหย่าง
พี่ชิดชัย
มีโซ่ด้วยอืมชุดยั่วลูกบ้าน
อ๋อมันจะเห็นอันขอบกางเกงในไหมเนี่ย
บ่เห็นดอกมันพีดี อันนี้มันอยู่ขาตุย
ไม่ มันอยู่ตรงนี้
แมน
ป๊าบ
อยู่ขาเต้ยแล้วเถอะ
ใช่
เซ็กซี่
ไม่เป็นไรหรอกเซ็กซี่ดี
ภาษาอังกฤษหรือภาษา
ต้องผัดกันชม
ภาษาไทย
ชุด ชุดเรียกแขก
เอา
อาเบลไก่ตัด
ออกมา ไปแล้วนะครับ
ที่ไทย.